เราเนี่ยไปวัดวาอารามทุกที่ทุกทางเรากราบพระพุทธรูปเรากราบด้วยความตั้งใจกราบหนึ่งกราบสองกราบสามระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่โลก คำถามคือเวลาเราก้มกราบไปครั้งที่หนึ่งเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งจริงไหมหรือเรากราบพระพุทธเจ้าความเป็นจริงเรากำลังกราบพระพุทธรูปเพื่อให้พระพุทธรูปองค์นั้นเป็นที่พึ่งแก่เรา พระพุทธรูปเป็นที่พึ่งแก่เราไม่ได้แต่พระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนี้เป็นที่พึ่งแก่เราได้ เราก้มกราบครั้งที่สองเพื่อเป็นการระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนที่พระองค์เนี่ยตรัสไว้ดีแล้วตรัสไว้ชอบแล้วตรัสไว้ตรงแล้วเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลและเวลา ไม่ว่าจะผ่านไปยุคใดสมัยใดหลักธรรมคำสอนของพระองค์จะยังตรงจริง จะใช้อีกกี่ยุคกี่สมัยจะในการในอดีตก็ตามจะการในอนาคตก็ตามหรือการในปัจจุบันก็ตามพระธรรมของพระองค์จะยังคงถูกต้องตรงจริงไม่ถูกยุคสมัยวันเวลาในการเปลี่ยนแปลงหลักสัจจะความจริงนี้ได้ เราก้มกราบครั้งที่สองเรากราบเพื่อระลึกนึกถึงแบบนั้นไหมหรือเรากราบเพื่อระลึกนึกถึงครั้งที่สองว่าขอให้เราถูกหวยรวยเบอร์มีโชคลาภวาสนาบังเกิดลำนั้นครั้งที่สองที่เรากราบเราระลึกนึกถึงแต่โชคลาภวาสนาบังเกิดความสำเร็จความประสบความสำเร็จความอยากได้ใครมีความอยากได้อยากมีอยากเป็นเราระลึกนึกถึงตัวนั้นอยู่หรือเปล่า หรือครั้งที่สามที่เรากราบระลึกนึกถึงพระสงฆ์ คืออริยสาวกที่เป็นตั้งแต่โสดาสกทาอนาคาหรือพระอรหันต์หรือเรากราบระลึกนึกถึงสมมุติสงฆ์ที่มีเป็นคุณูปการเป็นผู้มีประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนของพระศาสดาเป็นคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้แปดบุรุษเรากำลังกราบพระสงฆ์เนี่ยด้วยการเรากำลังกราบพุทธรูปเนี่ยระลึกนึกถึงพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อหน่อเนื้อเชื้อไขของสมณะสักยะพุทธยะไหมเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เกิดแต่ปากเกิดโดยพระโอษฐ์เกิดโดยธรรม เป็นบุตรที่เกิดจากปากโดยตรงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก้าวเข้าสู่ธรรมวินัยนี้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนุ่งเหลือง นุ่งผ้าย้อมฝาดนุ่งกาสายะ เพื่อประพฤติพรหมจรรย์เป็นหน่อเนื้อหน่อธรรมหน่อบุญแก่พวกเราทั้งหลาย เรากำลังกราบเพื่อระลึกนึกถึงพระอริยสงฆ์ที่จะเป็นผู้สืบทอดพระศาสนาเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอนจะก้าวเข้าสู่ความเป็นสัตตบุรุษ ที่เป็นผู้ทรงธรรมสวินัยทรงมฎิกาทรงแม่บททรงอัฏฐพชนะเพื่อภาคเพียรขวนขวายในการฝึกฝนอบรมตนเองให้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วนำธรรมนั้นมาบอกสอนแก่พวกเรา เราระลึกถึงเนื้อนาบุญแบบนี้หรือเปล่า ดังนั้นการที่เรากราบระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเราต้องกราบถึงพระรัตนตรัย